สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูไก่นะครับ จะมา สอนทักษะการช่วยเหลือชีวิตประจำวันการชี้บอกรูปภาพห้องน้ำชายหรือหญิงครับผม ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดครับออกจากบ้านก็ใส่แมส ก็ขออนุญาตถอดแมสก่อนครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนเรื่อง สื่อ เพศชายหญิงนะครับ เพื่อจะสอนน้องให้รู้จัก ห้องน้ำชายหญิงนะครับ สัญลักษณ์ของผู้หญิงทั่วไปของห้องน้ำ ก็ จะเป็นในรูปผู้หญิง จะลักษณะนี้นะครับจะให้น้องชี้ว่าเพศหญิงนะครับห้องน้ำหญิงประมาณนี้ครับ เพศหญิงครับ เพศหญิงครับผม ครับห้องน้ำหญิงครับ ก็จะสอนอันนี้ซ้ำๆไปประมาณ 4-5 ครั้งให้น้องชี้รูปภาพ เพศแล้วก็ชี้รูปผู้หญิงครับ ส่วนของผู้ชายครับผม ลักษณะห้องน้ำจะเป็น เพศชายก็จะเป็นห้องเพศชายเป็นลักษณะนี้ครับชาย ชายครับ ผู้ชายครับ ผู้ชายครับก็จะสอนลักษณะเดียวกันครับซ้ำหรือ4-5 ครั้งน้องชี้เพศแล้วก็ชี้ลักษณะห้องน้ำครับ ทำไปจนน้องสามารถทำได้ ต่อกัน3 ใน 5 ครั้งครับก็แสดงว่าน้องผ่านนะครับ ก็มันทบทวนแล้วเอานำไปฝึกใช้นะครับครับครูไก่ก็ขอบคุณมากครับ